เตะทีมเลยนี่เตะทีมเลยเตะทีม เตะทีมเลยเตะทีม ก็สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เฮียเราจะพามาเฮ็ดปุ๋ย ยูเรียน้ำนะครับ สูตร ผลิตเองนะครับ ปกเทียบเท่าสี่สิบหกศูนย์ศูนย์เลยพี่น้อง มาเบิ่งครับว่าสิมีอีหยังเนี่ยไปดูกันพี่น้องครับ นะครับ ขั้นตอนก็สิมี ให้ผีเอ้ยเออให้ให้ไปให้คอยนี่แหละให้เฮียเรา ก็สิมีน้ำเข้ามาเนาะ เอามาจากประเทศญี่ปุ่นพี่น้องน้ำเข้ามา แล้วก็มีสับปะรดแล้วก็ อี เอ็ม ขยาย แล้วก็ถั่วนะพี่น้อง ถั่วถั่วเหลืองถั่วลิสงหยังก็ได้แล้วก็กากน้ำตาล เนาะพี่น้องเนาะ เอามาดูวิธีนะครับอันนี้โลหนึ่งบักนัดโลหนึ่ง ถั่วโลหนึ่งกากน้ำตาลโลหนึ่ง อี เอ็ม จัก ปกติจะได้เครื่องลิตรเนาะพี่น้องเนาะ นำเข้ามาห้าลิตร ขั้นตอนต่อไป สับบักนาวเนาะสับบักกัน สับบักนัดสับปะรดเฮานี่ออกนะครับ สับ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 แล้วกิโลหนึ่งพี่น้อง นะครับหลังจากเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยก็ เอา อี เอ็ม นี่ เปิดได้พี่น้องเด้อเปิด เปิดไปเลย กากน้ำตาลโลหนึ่งพี่น้อง เปิดก่อน กากน้ำตาลหนึ่งโล กระแรกก็เทลงในน้ำเข้ามาน้ำเศร้าเข่านะครับ ขันกากน้ำตาลพอมันสิเห็นมีกลิ่นเหม็นเนาะพี่น้องเนาะ เอาลงไปเลยพี่น้อง หนึ่งลิตรอยู่นี่หนึ่งกิโลหนึ่งลิตร สูตรยูเรียแบบง่ายๆไม่ต้องไปซื้อมันมันเจ๊งตายเลย พวกบริษัทขายปุ๋ยมันเอาเปรียบประชาชนเศร้าหน้าตาดำๆเฮ็ดเองได้เนาะพี่น้องเนาะอืม อืมสุดยอดสุดยอด จากเทแล้วก็คนกากน้ำ หลังจากเฮ็ดแล้วก็เทกากน้ำตาล ลงไปแล้วก็ เอาไม้ตีคน กากน้ำตาลแตกผสมน้ำมาพี่น้องเนาะ โอ้สุดยอดสุดยอดปุ๋ยเคมีสูตรเฮียเหลา ปุ๋ยยูเรีย สูตรเฮียเหลา หลังจากที่คน กากน้ำตาลกับน้ำเข้ามา น้ำเข้ามาอันนี้เอามาจากประเทศญี่ปุ่นนะพี่น้องน้ำเข้ามาเบาเรียน ส่วนเข้ากันแล้วเขาเอา อี เอ็ม นี่เขาเตรียมขยายไปเทลงไปเลยพี่น้อง ตัวนี้ใส่อยู่ปกติมันใส่เครื่องลิตรแต่ว่าเฮียเราจะใส่อยู่ประมาณนี้เนาะ มันเป็นเข้มข้นสูตร เอามาจากทหารพันดีไปขอมาพี่น้อง อันนี้ตั้งได้สิตั้งว่าปุ๋ยเฮียเหลาสูตรขอมีแต่ขอขอพี่น้องอ่ะ เทลงไปเลยพี่น้องอืม ก็ได้เป็นสารตั้งต้นเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ โอ้สุดยอด สูตรขอว่าซั่นเอื้อ นะครับขั้นตอนต่อไปก็ สับปะรดนะครับบักนัดที่เราเตรียมไว้แล้วกะ นี่เราจะไพ่ ลวงไห เอาลงไหเลยพี่น้อง ว่ามันใส่เหล่าได้พี่น้องเฮ็ดปุ๋ยยูเรียสูตรนี้เรา เอาลงไปเลยพี่น้องสับปะรดหนึ่งกิโล รอเลยอย่ารอช้าเอาลงเลย เอาใส่ให้หมดเลยพี่น้องโลนึง มันจะมีสารเอนไซม์ ตัวสำคัญนี่แหละพี่น้องที่ มันเป็นยูเรียได้เป็นปุ๋ยเฮา คาโกซีหกศูนย์ศูนย์พี่น้องเอ้ย เฮ็ดคือใส่เหล่าเนาะพี่น้องสมัยเก่าเนาะแต่พอเลยแม่ใส่เหล่า นะครับมื้อนี้ที่เรา เอาให้ขึ้นมาตั้งโชว์จังหน่อยขั้นตอนต่อไปก็เอาถั่วเขียวหรือถั่วเหลืองลงเนาะพี่น้องเนาะ โลนึง ใส่เลยพี่น้องใส่เลย ครับใส่ไปเลย ถั่วเหลืองถั่วเขียวใส่ได้หมด นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เอาน้ำ อี เอ็ม กับน้ำกากน้ำตาลเนาะกับน้ำข้าวมันผสมเวลา เทลงไปในไหเลยพี่น้อง บ่ต้องรอช้าเทลงไปเลย บ่ดีล่ะ กากน้ำตาลบ่ทันแตกเดี๋ยวที่เราสิตีมันแตกไหม คันกากน้ำตาลบ่พอมันสิให้ปุ๋ยเฮาเหม็น คันครบสูตรคือสิบ่เหม็นนะพี่น้องนะครับมันเปลี่ยนแล้ว ปุ๋ยสั่นดีเลย บ่สะใจ เนี่ยเราเอามือคนดีกว่า อืมอืม ให้มันเก่งโลดล้านปุ๋ยโอ้ เฮ็ดเองก็ได้นะพี่น้องเนาะภูมิปัญญาไทยสุดยอดดีเลยคนไทยหัวดีหัวเก่ง บ่เป็นสองรองผู้ใด ไปแล้วปุ๋ยให้เราไปแล้วบึ๊บ อืม ก็ละขั้นตอนสุดท้ายก็มาปิดฝาปิด ปึ๊บเอาถุงมาปิดพี่น้องปึ๊บ ก็ถือว่าจบแล้วนะพี่น้องเนาะตัวนี้ ประมาณห้าลิตรเนาะที่เราเฮ็ดสูตรห้าลิตร วิธีใส่ก็สองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรใส่สีเลยพี่น้อง เอาไว้สิบห้ามื้อ นะครับ เดี๋ยวเฮียเราสิพาไปฉีดพร้อมทดลองให้เห็นจะๆเลย อีกสิบห้ามื้อมื้อนี้วันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะพี่น้องสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกสิบห้ามื้อ นี่เราจะพามาลองเลย ลงทง ฉีดให้หน้าเขาเลยงามเลยพี่น้อง กดติดตามกด subscribe ให้เด้อให้กำลังใจให้เราเนี่ย อีกสิบห้ามื้อพี่น้องพามาเบิ่งเลย